สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามเมทไลฟ์นะครับ ในเกม FIFA Club World Cup 2025 นัดชิงชนะเลิศระหว่างเชลซีพบกับเปแอ็สเฌและก็เป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ 3-0 ยินดีกับแฟนๆของเชลซีด้วยนะ ด้วยสิ่งที่เราคุยกันไปก่อนเกม ว่าถ้าเกมนี้เชลซีสามารถผ่านเปแอ็สเฌไปได้ ผมว่าซีซั่นที่กำลังจะมาถึงของเชลซีจะยาวๆเลย และเดี๋ยวเราไปว่ากันว่ามันมีอะไรที่น่าพูดถึงในเกมนี้ และโดยรวมของเชลซีด้วย ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้ เราบอกกันเลยเราคุยกันมาก่อนแล้วว่าเชลซีกับเปแอ็สเฌในเกมนี้เป็นเกมวัดคมด้วยกันทั้งคู่ ปรากฏว่าเชลซีเฉียบคมเหลือเกิน โอกาสที่เชลซีมีแล้วปิดได้ถึง 3 ประตูในครึ่งแรกเราเห็นชัดเลยว่าการมีจาเปโดอยู่ในทีมมันเหมือนจิ๊กซอว์จริงๆที่ตัวของมาสกาต้องการและตามหา ตัวของเจาเปโดสร้างปัญหามากมายครับให้กับแนวรับของเปแอ็สเฌและนั่นแหละมันเลยทำให้โคพาเมอร์มีพื้นที่มีเวลาเล่นเยอะขึ้นกว่าเดิม คนที่สามารถเก็บบอลช่วยในเกมรุกของเชลซีได้พอเจาเปโดลงมาเราจะเห็นเลยว่าโคพาเมอร์มีพื้นที่ให้เล่นเยอะแยะมากมาย แล้วนั่นเป็นที่มาของ 3 ประตูที่เกิดขึ้น ประตูที่ 3 อาจจะไม่ใช่โคพาเมอร์ที่ทำได้แต่โคพาเมอร์ก็มีส่วนร่วมกับเกมด้วยเหมือนกัน วันนี้ อย่างที่เราคุยกันมาก่อนว่ามันเป็นการวัดคมกัน และที่สำคัญหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเชลซีก็คือมีในเรื่องของตรงกลางสนามว่าใครจะจับคู่กับไกเซโด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นจาเปโดยืนเป็นหน้าเป้าหรือ false nine ให้กับเชลซีหรือจะเป็นตัวของ เลียมดีแลบที่จะลงมาปรากฏว่าเกมนี้ใช้เจาเปโดแล้วก็ดันตัวของเอนโซ เฟร์นันเดสยืนอยู่หลังตัวของเจาเปโดคู่กับตัวของโคพาเมอร์อันนี้เราเคยเห็นมาแล้ว แต่ตรงกลางสนามคนที่จับคู่กับไกเซโดเป็นลิสเจม นะครับเป็นลิสเจมแล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยเล่นเหมือนเดิม นั่นก็คือเอาตัวของกุสโซเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นเหมือนกับวิงแบ็กแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายใช้เนโตนี่คือสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นแท็กติกหนึ่งที่สำคัญของเชลซีวันนี้ อย่างที่เราพูดกันมาว่าแล้วจะหยุดฮาคิมี่ยังไง ปรากฏว่าคนที่หยุดฮาคิมี่คือตัวของเปโดเนโต มันไม่ได้สร้างภาระให้กับตัวของคูคูเรย่ามากขนาดนั้น ตัวของเปโดเนโตช่วยคูคูเรย่าทางฝั่งซ้ายได้เยอะมาก และนี่คือเกมแรกที่ผมเห็นตัวของจาเปโดขอไปครับเปโดเนโตทำในลักษณะแบบนี้ เกมรุกของเปเชที่เคยลื่นไหลไหลลื่นมันไปไม่ได้ครับ เราเห็นหลายครั้งนะครับว่าตัวของเปเจเองพยายามจะใช้ตัวของฮาคิมี่ให้เป็นประโยชน์แต่คนที่ปฏิเสธทุกอย่างนั่นก็คือตัวของเปโดเนโต เนโตมีความเร็วนะครับ สามารถ speed ไล่ทำจังหวะของฮาคิมี่ได้ทัน และเขาไม่ปล่อยฮาคิมี่ให้โดดเดี่ยวเลย นี่คือความยอดเยี่ยมของเนโต เราเห็นอย่างหนึ่งคือมันมีจังหวะที่บอลมันเหมือนมันตายไปแล้ว แล้วตัวของมาเลเซียครับมีการพูดคุยกับเปโดเนโตด้วยเหมือนกัน ก็คงมีการกำชับเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เนโต้วันนี้ทำผมว่ายอดเยี่ยมเลย ในเรื่องของการปิดในจังหวะการขึ้นมาเกมรุกของเปเจ คือมันล็อกตายสนิทเลย และพอไปไม่ได้ สิ่งที่เปเจทำก็คือพยายามจะเล่นตรงกลางให้ได้ แต่พอไปตรงกลางไปเจอกำแพงมนุษย์อย่างไกเซโดและก็ริสเจมไปยากกว่าเดิมอีก จะเข้ากลางก็ยาก และที่สำคัญตรงกลางครับมีตัวของไกเซโดแล้วก็ริสเจมอยู่ใช่ไหมครับ ตัวของโควิลกับตัวของชาโลบา2คนไม่ได้ยืนเป็นเซนเตอร์แล้วยืนขาตายขนาดนั้น ทั้งตัวของชาโลบาและก็ตัวของโควิล2คนนะครับเขาจะขึ้นมาตามกองหน้าของเปเจที่ลงถอยหลังลงไป วันนี้ผมเลยบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือต้องชื่นชมมาเลสกาด้วยในเรื่องของการจัดการเกมรุกของเปเจได้อยู่หมัดเลย โควิลกับตัวของชาโลบา2คนนะครับขยับขึ้นมาตามกองหน้าของเปเจหรือตามตัวรุกของเปเจที่ว่างอยู่ขึ้นมา เราเห็นเลยนะครับว่าจังหวะที่ได้ลูกที่3เราจะเห็นโควิลดันตัวเองขึ้นมาถึงเกือบถึงกลางสนามยืนดักรอเอาบอลเลย แล้วก็ทำได้ด้วย ยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้ผมอยากเห็นเกมรับของเชลซีจะเล่นยังไง แล้วพอได้เห็นก็ ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ คือมันยอดเยี่ยมจริงวันนี้ ผมไม่มีอะไรพูดกับเชลซีเลยนอกจากความยอดเยี่ยมที่พวกเขาทำได้ วันนี้จะเรียกว่า perfect ก็ว่าได้ สิ่งที่เชลซีเคยมีปัญหามาโดยตลอดวันนี้ถูกมาเลสกาแก้ไขได้แบบเรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วทำได้ดีด้วย 3 ประตูในครึ่งแรกที่เกิดขึ้นมาจากความเนียนทั้งหมด ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่เกมมันยังสูสีผมยังรู้สึกเลยว่าวันนี้เชลซีเก็บบอลได้ดีมาก เก็บบอลได้ดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลย อย่างที่เราพูดกันไปนะครับว่าเชลซีเองไม่มี holding midfield การเก็บบอลมันรู้สึกเป็นความเป็นอันตราย แต่ปรากฏว่าวันนี้เนียนกริบเลย การเก็บบอลของเชลซีไม่ได้เก็บบอลเพื่อรออะไรนะครับ แต่เก็บบอลเพื่อรอจังหวะของตัวเอง แล้ววันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ และโคพาเมอร์แสดงให้เห็นแล้วว่าการเล่นคู่กับจาวเปโดที่ sense บอลมันทันกัน แล้วผม ผมว่าโคพาเมอร์ก็อยากได้นักเตะแบบจาเปโดจาเปโดก็อยากเล่นนักเตะ ที่มีความสามารถใกล้เคียงกันอย่างตัวของโคพาเมอร์ด้วยเหมือนกัน ช่องการวิ่งการให้บอลกันแต่ละครั้ง โดยเฉพาะ โอกาสครั้งแรกของเชลซี ที่จาเปโดไขว้ขามาให้แล้วตัวของโคพาเมอร์ซัดเต็มๆเลยบอลเหมือนเข้าไปแล้วนะ แต่ผมเห็นและ reaction ของโคพาเมอร์ที่ไม่ได้ดีใจก็เลยรู้สึกว่าจังหวะนี้ไม่เป็นประตู แต่โอ้โหผมนึกว่าบอลมันไปกองอยู่ก้นตาข่ายแล้วอะ คือจังหวะ open play ของเชลซีวันนี้ผมว่าเนียนมากจริงแล้วสวยมาก และการเล่นเกมรับของพวกเขามันบีบให้เกมที่เคยดีของเปเชมันไปไม่ได้ วันนี้ควารัสเคเลีย เดมเบเล่ หรือแม้กระทั่งดูเอเองไม่ได้เล่นในเกมที่ถนัดของตัวเองเลย โดยเฉพาะตรงกลางสนามฟาเบียน ลูอิส หรือแม้กระทั่งตัวของจาวเนเวสเองต้องวิ่งตามบอลมากกว่าที่จะเป็นคน control ตรงกลางสนาม นั่นมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเปเจมาก่อน พอมันเกิดขึ้นนะครับเปเจก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ผมว่าถ้าเกมนี้มันเกิดขึ้นสักนัดรองชนะเลิศหรือ 8 ทีมสุดท้ายแล้วเปเจกลับมาชนะได้ ผมว่าเขาจะเรียนรู้อะไรแบบนี้ แต่พอมันมาเจอเกมนัดชิงแบบนี้มันแก้ไขอะไรไม่ทันเลยครับ แก้ไม่ทันจริงๆ พอเชลซีทำได้เนียนแบบนี้มันก็เลยเป็นโอกาสของเชลซีโดยเฉพาะโคพาเมอร์เองที่มีพื้นที่ให้เล่นเพราะอะไรครับ เพราะเวลาเปเจขึ้นไปเล่นเกมรุกเขาก็overload ตัวทีมของเขาขึ้นไปเหมือนกัน ตรงกลางลงมาไม่ทัน นั่นเป็นสาเหตุทำไมเชลซีถึงได้ถึง 3 ประตู และ 2 ประตูแรกครับจากโคพาเมอร์ก็เฉียบคมเหลือเกิน ยิงไม่ต้องแรงเลยครับ เน้นทิศทางแล้วก็น้ำหนักมันพอดีแต่ว่าทิศทางนั้นเหลือเกินจริงๆ โดยเฉพาะประตูแรกที่ได้มา โอ้โหมันมุมจนกระทั่งดอนนารุม่าเองครับที่เป็นผู้รักษาประตูที่ผมมองว่า คือ reflex หรือปฏิกิริยา ผมว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วยังบินไม่ทัน ยังพุ่งไปไม่ทัน และลูกที่2ครับการเปิดพื้นที่ให้กับโคพาเมอร์ขนาดนั้นนะโอ้โห คือประตูที่2เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงหรือมันยังไงอะแต่ผมว่ามันสวยมากเลยจังหวะที่โคพาเมอร์ดึงจังหวะของตัวเองไว้อะดึงจังหวะของตัวเองไว้หน่วงตัวเองไว้แล้วก็รอจนกระทั่งเจ้าเปโดวิ่งอ้อมหลังไปแต่ไม่ให้ครับทุกคนวิ่งเหมือนบอลเหมือนโคพาเมอร์จะให้แต่ไม่ให้ครับปรากฏว่าเลือกที่จะกดด้วยซ้ายเองแล้วบอลก็คมเหลือเกิน ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมจริงแล้วก็ลูกที่3ที่เจ้าเปโดทำได้ก็โอ้โหจากการไหลบอลมาของโคพาเมอร์วิ่งไปช่อง คือผมว่าช่องนั้นมันให้ยากมากนะครับคือถ้าวิ่งไปเอาบอลไม่ได้แล้วโคพาเมอร์ให้น้ำหนักขาดไปหรือเกินไปอ่ะ ผมว่ารูปทรงบอลจะไม่ออกมาแบบนั้นแต่เหนืออื่นใดการจบสกอร์ของเจาเปโดเหลือเหลือเลย การงัดบอลข้ามตัวของดอนนารุม่าแบบนั้นนะผมว่าทำไม่ได้ง่ายไม่ได้ชิปข้ามตัวด้วยนะครับแต่ผมว่าเป็นงานงัดบอลแล้วบอลมันพุ่งด้วยซ้ำเหลือเกินมากนะครับเทคนิคการทำประตูของเจาเปโดแล้วก็ ปิดครึ่งแรกได้แบบผมว่าเหลือจริงๆนะ3-0นะเชลซีขึ้นนำเปเจแบบ คือถามว่าเปเจมีโอกาสไหมมี แต่คนที่ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนั่นก็คือตัวของโรเบิร์ตซานเชสด้วยเหมือนกันดูเอมีโอกาสที่จะส่องให้กับ เปเจเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการส่องที่มันไม่ได้จังขนาดนั้น แต่โอกาสที่ผมว่าจังที่สุดน่าจะเป็นจังหวะที่ดูเอหลุดเข้าไปแล้วพยายามจะเปิดย้อนกลับมา แล้วคนที่ดักบอลจังหวะนั้นก็คือคูคูเรยา อันนี้สุดจริงๆ ผมว่าถ้าครึ่งแรกเนี่ยไล่มาก่อนสักหนึ่งประตูเนี่ยครึ่งหลังอาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าคูคูเรยาปฏิเสธทุกอย่างเลย คือเหลือเชื่อมากจริงนะ ผมรู้สึกว่าจังหวะที่ควารัสเคเลียเองเปิดเข้าไปแล้วอ่ะผมว่านึกว่าตอนแรกนึกว่าดูเอจะกระแตกระแทกอ่ะแต่ตัวของดูเอก็พยายามที่จะเอาชัวร์ครับพยายามจะเปิดย้อนกลับมาแต่คูคูเรยาอ่านดีมาก คือตัวเขาเนี่ยไม่ได้ถลำไป เลือกที่จะไปดักจังหวะเปิดย้อนกลับมาแล้วก็ดักได้จริงๆสุดยอดจริงนะครับสำหรับตัวของคูเรยาด้วยในครึ่งแรก วันนี้เชลซีเล่นดีจริงๆ และเมื่อไหร่ก็ตามอย่างหนึ่งพอบอลมันเข้าตรงกลางเมื่อไหร่ตัวของไกเซโดพุ่งเป็นจรวดเลย เห็นไหมคือพอบอลมันผ่านมาตรงกลางสนามอะแล้วมันเหมือนมันเป็น safe zone ของไกเซโดเหมือนเขามีวงกลมของเขารอบตัวเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะเปเจหรือการผ่านบอลผ่านตรงวงกลมของเขาอ่ะเขาจะพุ่งเข้าไปแล้วก็นั่นแหละทั้งคนทั้งบอลเลย คือโดนหมดโดนรวบหมดโดนไกเซโดรวบหมดเข้าถึงลูกถึงคนจริงๆสำหรับกำแพงมนุษย์คนนี้ไกเซโดตรงกลางยิ่งยอดเยี่ยมไปใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งไม่อดชมไม่ได้นั่นก็คือเกมรับของเชลซี หลัง4ของเชลซีขวากุสโตนะครับตรงกลาง2คนชาโลบาแล้วก็ตัวของโควิลซ้ายเป็นคูคูเรยาเขาจะหุบตัวเองเข้ามา กลายเป็นแผงหลังของเชลซีเนี่ยยืนกันแน่นเป็น4และเดี๋ยวอีก2คนเนี่ยจะลงมานั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นกลางก็ตามหรือจะเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางสนามหรือจะเป็นมิดฟิลด์ที่ยืนอยู่หลังตัวของ จาเปโดถ้าทางฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับตัวของเนโต้จะลงมา บางครั้ง ถ้าเป็นมิดฟิลด์ก็จะลงมาช่วยนั่นก็คือริเซมแต่ถ้าเป็นตัวของโคพาเมอร์ก็จะลงมาช่วยด้วยมันยิ่งทำให้ข้างหลังของเชลซีเหนียวแน่นเหลือเกิน และตรงกลางของเชลซี2คนเขาก็จะไม่ค่อยเสียขบวนเท่าไหร่นะครับแต่ตัวของเอนโซ เฟอร์นันเดสกับไกเซโดเวลาที่เขาลงมาเล่นเกมรับมันเลยทำให้เกมรับของเชลซีครับเหนียวแน่นเหลือเกินผ่านด่านแรกไปได้ก็จะไปเจอด่านที่2นี่คือเกมรับของเชลซีที่เหนียวเหลือเกิน และมันทำลายเกมของเปเจด้วยเปเจพยายามแล้วนะครับไม่ใช่ไม่พยายามแต่พอไปเจอเกมแบบนี้ก็มึนด้วยเหมือนกันเข้ากลางก็แน่นเหลือเกินออกไปทางด้านข้างก็ไปไม่ได้ติดความเร็วของปีกอย่างเนโต้ที่ลงไปประกบตัวของฮาคิมี่ perfect ครับเนียนตาเหลือเกิน 3-0 ครับในครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มมาเชลซีก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเปเจพยายามจะเร่งเกมของตัวเองเหมือนกันในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะถูกเจ้าเนเวสเองจะถูกใบแดงไล่ออกไปกับไปดึงผมคูคูเรยาก็คงหมั่นไส้แหละ คูคูเรยาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เล่นได้จุกจิกน่ารำคาญมาก นี่คือคูเรยาเลยครับนี่คือคูคูเรยาเลยแล้ววันเนี้ยวันที่เปเจเล่นไม่ได้ดั่งใจของตัวเองเล่นไม่ได้เหมือนกับเกมที่ตัวเองเคยเล่นแล้วผ่านมา มันทำให้ตัวของเจ้าเนเวสเองด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับมันก็มีอารมณ์หงุดหงิดแหละแล้วหลายครั้งอ่ะตัวของคูเรยาเองก็ดีดดิ้นมากพอสมควรก่อนที่ตัวของเจ้าเนเวสจะไปดึงผมของคูเรยา มันมีจังหวะหนึ่งที่เจ้าเนเวสเองยื่นขาไปแต่ไม่โดนคูเรยาเองก็ล้มกลิ้งระนาวไป มันก็อาจจะสะสมมาจังหวะนั้นแล้วก็ไปดึงผมสุดท้ายครับ VR ก็ ตัดสินไปก็เป็นใบแดงนะแล้วก็จะเป็นเหมือนความรุนแรงอ่ะมันไม่ได้เป็นการเบียดการแย่งกัน เป็นการจงใจการใช้ความรุนแรงครับกรรมการก็ไล่ตัวของจอห์นเนเวสออกไป เปเจหนักเลยครับเหลือ10คนตามอยู่3ลูก ช่วงท้ายๆก็มีโอกาสเหมือนกันจากจังหวะของลามอสเองบอลตกใส่เท้าเขานะแต่ว่ามันผิดเหลี่ยมอ่ะวันนี้มันอะไรก็ไม่เป็นใจไปกับเปเจไปทั้งหมดนะครับก็เลยไม่สามารถตีไข่แตกไล่เชลซีขึ้นมาได้ ครึ่งหลังเชลซีหลังจากที่ถอดตัวของเจาเปโดออกไปแล้วก็ส่งเลียมดีแลบลงมาโอ้โห พอเลียมดีแลบลงมาผมรู้เลยว่าอนาคตของแจ็คสันน่าจะเหลือน้อยมากถ้ายังอยู่ต่อนะถ้ายังอยู่ในเชลซีต่อไปไม่ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ผมว่าโอกาสในทีมภายในทีมเชลซีของแจ็คสันน่าจะน้อยลงไปเรื่อยๆ เลียมดีแลบลงมาแล้วโอ้โห เกือบพังประตูได้เพิ่มด้วยโอกาสของเขา2ครั้งที่ผมว่าจะมากๆนั่นก็คือการผ่านพาบอลไปเองแล้วก็จบตัวเองแต่สุดท้ายโดนนารุมาบินเซฟไปได้เหลือจะเชื่อเหมือนกัน โควิลที่ยืนอยู่หลังประตูยังกุมหัวเลยผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นประตูแล้วอะแต่สุดท้ายดอนนารุมายังคงยอดเยี่ยมครับหรือแม้กระทั่งจังหวะ ของตัวลิมดีแลบเนี่ยที่พาบอลลุยเข้าไปอ่ะก่อนที่จะยิงเหมือนจะยิงผ่านแล้วลอดตัวของพยายามยิงเร็วแล้วนะครับแต่ปฏิกิริยาของดอนนารุมาเองก็ยังคงว่องไวอยู่ยังยื่นขาออกมาได้พอดี ปฏิเสธประตูที่4ของเชลซีและประตูแรกของเลียมดีแลบในเกมนี้ด้วยมันก็เลยทำให้เชลซียังคงนำอยู่3-0ทั้งที่โอกาสที่จะบวกเพิ่มก็มีเหมือนกันในช่วงของครึ่งหลัง จบเกมลงไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้3-0แล้วก็ช่วงท้ายก็มีความวุ่นวายสักนิดนึงนะเจ้าเปโดเองก็ล้มลงไปนอนกับพื้นตามสื่อก็มีมือของเอลิเก้ยื่นมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปพูดจาอะไรหรือมีปัญหาอะไรกันในช่วงท้ายเกมนะครับก็เลยมีเหตุการณ์อย่างที่เห็นเกิดขึ้นในช่วงท้ายของเกมเหมือนกันก็ว่ากันไป กลับมานิดนึงนะครับหลังจากที่เชลซีก็นั่นแหละครับ3-0สิ่งหนึ่งที่อยากพูดนั่นก็คือโรเบิร์ตซานเชสครึ่งหลังนะครับจริงๆอ่ะทำมาดีโดยตลอดเราพูดถึงโรเบิร์ตซานเชสในเรื่องของการออกบอลด้วยเท้า แล้ววันนี้การออกบอลด้วยเท้าหลายครั้งของโรเบิร์ตซานเชสมันก็ช่วยเปลี่ยนเกมด้วยเหมือนกันมาเรสกายังชูนิ้วให้เลยนะครับแต่ช่วงท้ายของท้ายเกมในช่วงครึ่งหลังอ่ะเล่น ออกลูกมั่นใจไปหน่อยผมว่าอันนี้น่าจะต้องไปปรับสักนิดนึงเหมือนกันสำหรับตัวของโรเบิร์ตซานเชสในเรื่องของการตัดสินใจยังมีจังหวะแบบนี้ให้เห็นอยู่บ้างคือเกือบมันจะ perfect อยู่แล้วอะคือถ้าจังหวะสุดท้ายเล่นยากแบบนั้นแล้วโดนฉกไปแล้วเสียประตูขึ้นมา ผมว่ามันก็เหงาเหมือนกันนะสำหรับตัวของโรเบิร์ตซานเชสอาจจะต้องไปปรับสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการตัดสินใจจริงๆเวลาในการที่จะเปิดบอลยาวไปข้างหน้าหรือทิ้งบอลไปข้างหน้าเพื่อเอา save ไว้ก่อนเนี่ยมีไหมมีแต่เลือกที่จะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับตัวของโรเบิร์ตซานเชส โควิลกับชาโลบา เล่นดีเหลือเกินสำหรับคู่เซนเตอร์คู่นี้และน่าจะเป็นคู่เซนเตอร์คู่จริงหรือคู่ตัวหลักให้กับเชลซีได้ละ2คนนี้เล่นเข้าขากันดีมากนะครับสำหรับ2คนนี้คูคูเรย่าไม่ต้องพูดถึงกุสโตเองดีวันดีคืน ถามว่าในช่วงทัวร์นาเมนต์เพิ่งเข้าสู่ทีมใหม่ๆเราจะเห็นเลยว่าเชลซีมีปัญหาเหมือนกันในตำแหน่งของกุสโต ยืนเป็นหลังสี่ก็จริงแล้วก็ invert ตัวของกุสโตเองเข้ามาหุบมายืนอยู่ข้างในเล่นไม่ได้เลยครับจ่ายบอลก็ผิดพลาดนู่นนี่นั่นหรือพอจะลงไปเล่นเกมรับตัวเขาเองก็กลายเป็นคนที่พลาดในเรื่องของลูกกลางอากาศ เราเห็นเลยนะครับว่าบาดแผลของกุสโตคืออะไรเรายังพูดกันเลยว่าแล้วมาเลสกาจะเอายังไงกับตัวของกุสโตเองแต่พอผ่านช่วงทัวร์นาเมนต์ไประยะหนึ่งก็เริ่มมีข่าวของมาดุยเก้ขึ้นมาในช่วงแรกๆถ้าเราจำกันได้เราจะเห็นเลยว่ามาดุยเก้ยังคงลงเป็นตัวจริงให้กับเชลซีอยู่เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แบบเป็นตัวจริง มาดุยเก้เล่นขวาเล่นซ้ายขอไปครับมาดุยเก้เล่นซ้ายขวาเป็นเปโดเนโตยังเห็นเชลซีใช้ระบบแบบนี้อยู่แล้วเกมมันดูอึดอัดมันดูไม่ลื่นไหลเหมือนกับปัจจุบันแต่ overload ทีมขึ้นไปแบบนั้นในวันที่แพ้ให้กับฟลาเมงโกเราเห็นชัดเลยว่าเกมของเชลซีมันดูไม่ไหลลื่นแบบวันนี้เลย ไม่ไหลลื่นเลยครับทุกตำแหน่งมันดูขัดกันไปหมด มันดูขัดกันไปหมดแต่พอวันนี้หลังจากที่ผมรู้สึกว่าเกมกับฟูมิเนเซ่หลังจากที่ตอนนั้นอะมาดูเก้เองก็มีข่าวกับอาร์เซนอลมากขึ้นแล้วผมมองว่าการที่มาดูเก้ตัดสินใจออกจากทีมไปมันทำให้มาเลเซียเองต้องขยับในเรื่องของปีก เขาก็เลยส่งกุสโต้เนี่ยขึ้นไปเป็นวิงแบ็ก แล้วก็ให้เปโดเนโตไปเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็หลัง3เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเลยคูคูเรย่าโควิลแล้วก็ชาโลบายืนแบบนี้มาก่อน แต่พอยืนแบบนี้ในเกมกับฟูมิเนเซ่ดูแล้วเนียนตาขึ้นประกอบกับการมาของจาเปโดครับมันยิ่งทำให้โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย มันเป๊ะจริงๆนะครับหลังจากที่มาดูเก้ตัดสินใจออกจากทีมไปมันทำให้มาเรสกาต้องแก้ไขในเรื่องตำแหน่งของปีกก่อนพอตำแหน่งของปีกกุสโตเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กเขามีเกมรับด้วยอย่าลืมนะครับว่ากุสโตเนี่ยเล่นเป็นฟูลแบ็กมาก่อนพอขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กเกมรุกก็ทำได้เกมรับก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน เฮ้ยมันได้ครับปรากฏว่าเนโต้เองพอไปเล่นฝั่งซ้ายเฮ้ย เขาเล่นในลักษณะของวิงแบ็กได้ครับนอกจากปีกที่มีความเร็วแล้วเกมรับของเนโต้ไม่ได้แย่เลย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขาเล่นให้กับฟูเฟงอ่ะเขาต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยอันนั้นอาจจะติดตัวเข้ามาแต่เล่นได้เนียนเหลือเกิน ประกอบกับกันนะครับตรงกลางสนามพอไกเซโดเองเขาเริ่มมีวงแหวนของเขาและรอบตัวไม่ว่าใครจะเข้าโซนเขาเขาพุ่งเข้าหาเลยลิเซมอ่านจะตัดจังหวะของเขาได้ดีอยู่แล้ว การที่ตัวของมาเรสกาวันนี้ตัดสินใจใช้เจมายืนคู่กับตัวของไกเซโดตรงกลางอ่ะลิเซมมีการออกบอลที่ดีครับมีการออกบอลที่ดีเกมรับก็ได้ด้วยเพราะยังไงลิเซมเองเล่นเป็นฟูลแบ็กมาก่อนหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ยังได้ดังนั้นตรงกลางสนามในเรื่องของเกมรับ ลิเซมทำได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเจมสามารถออกบอลตรงกลางสนามได้เนียนด้วยตรงกลางเริ่มเนียนแล้วเห็นไหม พอเกมรุกอะฮะเอนโซ ฟาร์นันเดสกับตัวของโคพาเมอร์ที่อยู่หลังของเจาเปโด ก็โห พอได้พี่เจาเปโดมา โคพาเมอร์เหมือนติดปีกเหมือนเพิ่ม buff ตัวเองนะครับปีกงอกออกมาโอ้โหออร่ากระจุดกระจายเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าภาระทุกอย่างเนี่ยคนที่จะเซตบอลต่างๆหรือคนที่จะดึงแผงกองหลังไปโคพาเมอร์ไม่ต้องทำแล้วพี่โคพาเมอร์รอและก็ใช้จังหวะของตัวเองที่เนียนแบบนี้อย่างที่เราเห็นกันมาจบสกอร์หรือรอเพื่อที่จะเล่นร่วมกับเพื่อน3ประตูที่มันเกิดขึ้นมันมาจากความเนียนทั้งหมดครับอันนี้ต้องชื่นชมมาเรสกาแต่ใดๆก็คือมันลงตัวแล้วครับสำหรับเชลซีอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปว่าถ้าวันนี้เกมรับของเชลซีสามารถผ่านเปเจไปได้ เราอยากเห็นเกมรับของเชลซีกันแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วแล้วยอดเยี่ยมจริงๆ ผมถึงบอกว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงของเชลซี ยาวๆครับยาวๆเลยผมว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่เชลซีกลับมาอยู่ในจุดที่เชลซีควรจะเป็น และรูปแบบการเล่นตอนนี้ลงตัวสุดๆแล้ว ทัวร์นาเมนต์นี้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมแล้วการออกไปของมาดูเก้เหมือนจะเป็นปัญหาแต่นี่ต้องชื่นชมมาเลสกาแบบอดชมไม่ได้จริงๆเขาแก้สถานการณ์ได้ดีมากครับในการดันกุสโตขึ้นไปแบบนี้แล้วคนที่เข้ามาเสริมเป็นจาเปโดนี่ขนาดไม่เต็มร้อยนะอยู่ในสนาม60นาทียังสร้าง Impact กับเกมมากขนาดนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเต็มร้อยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเชลซีบ้างเราจะได้เห็นเวอร์ชั่นเชลซีที่โหดขนาดไหน จะกดคู่แข่งได้ขนาดไหน ผมว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงอ่ะผมว่าได้เห็น 4-5 ประตูในแต่ละเกมแน่ๆ ในเกมรุกของเชลซีที่มันกระหายขนาดนี้เกมรุกของเชลซีกระหายมาก โคพาเมอร์นักเตะคนอื่นๆโอ้โหผมว่ากระหายประตูสุดๆเลย ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วตรงกลางของเชลซี ไม่ต้องพูดถึงครับกำแพงมนุษย์เนี่ยนอกจากไกเซโดมีลาเฟีย มีอังเดรซานโตส มี เอสซูโกอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำกำแพงมนุษย์ของเชลซีมีหลายคนมากนะครับตรงกลางสนาม แล้ววันนี้เราได้เห็นแค่คนเดียวเอง จะใช้คู่กันก็ได้ครับ จะใช้คู่กันก็ได้ หรือจะใช้แค่คนเดียวอย่างไกเซโดแล้วเอาริสเจมลงมา เกมมันก็ดูหลากหลายขึ้นไปอีก โอ้โห นี่คือเชลซีในยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วผมรู้สึกว่า รูปแบบการเล่นของเชลซีณปัจจุบันนี้มันลงตัวจริงๆนะครับ มันลงตัวแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าการที่เชลซีคว้าแชมป์ FIFA Club World Cup 2025 ไม่ได้เกินเลยเลย แล้วที่สำคัญอย่างที่ผมพูดไปผมอยากเห็นเชลซีดวลกับเปเจมาก อย่าได้รู้กันไปเลยครับ พอผ่านเปเจไปได้อ่ะ ไม่มีอะไรยากสำหรับเชลซีชุดนี้แล้วครับ เดี๋ยวรอดูความสำเร็จของเชลซีในอนาคตเลย แต่ว่า ถ้าปัญหาต่อมาก่อน ปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นก็คือในเวลาการเตรียมตัวเตรียมทีมที่กำลังจะเริ่มต้นซีซั่นเชลซีจะต้องพิสูจน์ทีมแพทย์ของเชลซีเหมือนกันว่าจะเรียกความฟิตหรือความอะไรต่างๆของเชลซีกลับมาได้มากแค่ไหน เพราะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โหดอยู่เหมือนกันแต่ด้วยวัยของนักเตะเชลซีณปัจจุบันที่อายุเขาน้อยอ่ะผมว่าเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ต้องห่วงมากขนาดนั้นก็ได้ สุดท้ายท้ายสุดยินดีกับแฟนๆของเชลซีด้วย ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะชมเชลซียังไงวันนี้คือถ้าตัดจังหวะของ <laughs> คือถ้าวันนี้ถ้าตัดจังหวะของซานเชสออกไปอ่ะผมว่าเชลซีแบบ 100% เลยนะเนียนแบบ คือไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยเนียนกริบเลย อดชมไม่หยุดปากเลยดูไปชมไปดูไปชมไปโคพาเมอร์ก็คมเหลือเกิน คือคมในแบบที่นี่แหละโคพาเมอร์ที่แบบคือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้บอลอ่ะคู่ต่อสู้ต้องหนาวแน่ๆหนาว คือขนาดตอนที่เขายิงเข้าไปผมก็หนาวตามไปด้วยเลยคือคมอะไรขนาดนั้นครับสำหรับโคพาเมอร์แล้วดูลูกจ่ายเขาครับยิง2จ่าย1แบบแล้วเจ้าเปโดก็งัดบอลแบบ เฮ้ย คือคมอะไรขนาดนั้นเจ้าเปโดใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับเป็นกองหน้าที่ผมว่าเชลซีต้องการจริงๆ ทั้งในกรอบเขตโทษทั้งการเล่นกับเพื่อนเล่นง่ายแปะบอลจังหวะเดียวหมุนตัวมา คือมันดูเนียนตาไปหมดคือผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าเจ้าเปโดเอง เพิ่งเข้าร่วมเชลซีอะผมนึกว่าเขาอยู่มาประมาณสัก5ปีแล้ว รู้สึกแบบนั้นเลยคือเนียนไปหมดทุกอย่างมันเข้าระบบกับเชลซีไปหมด ส่วนแจ็คสันผมว่า ผมว่าอนาคตกับเชลซีผมว่าโอกาสคงน้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วการติด คือถ้ามีตามข่าวมาก็คือติดราคาไป100 ล้านปอนด์อ่ะผมมองว่าอารมณ์เหมือนตั้งให้ต่อราคา อย่างเช่นตั้งไว้100อาจจะมีสักทีมเสนอมา50 ล้านอย่างเงี้ยก็พร้อมขาย แต่ถ้าตั้งไว้สัก50อ่ะผมไม่เชื่อว่าจะมีใครซื้อ50แต่พอตั้ง100อย่างเงี้ยอาจจะต่อสักครึ่งหนึ่ง50เงี้ยแล้วก็พร้อมใจขาย ไม่รู้นะผมเดาเอาแบบนั้นแล้วกันสำหรับข่าวของแจ็คสันเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อไป ก็ยินดีกับแฟนๆของเชลซีด้วย ผมเชื่อว่ามีความสุขแหละ ทั้งเล่นดีรูปแบบเกมโอ้โหสุดไปหมด วันนี้เนียนจริงๆ วันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับเชลซีแต่รู้สึกแค่ว่าเนียนสุดๆจริงๆ ยินดีกับแฟนๆของเชลซีด้วยนะครับ ที่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอ่ะแล้วทีมเล่นได้ขนาดนี้แล้วฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงมีทั้ง UEFA Champions League โอ้โหความสำเร็จมันรอเชลซีอยู่เลย ผมเชื่อว่าแฟนๆเชลซีหลายคนอยากจะว้าไปจบซีซั่นแล้วอยากเห็นความสำเร็จของเชลซี แต่นั่นแหละครับเดี๋ยวเราดื่มด่ำไปพร้อมๆกันและกันตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2025-2026 ที่กำลังจะมาถึง เราจะได้เห็นเวอร์ชันเชลซีที่โหดเหี้ยมและเชลซีกลับมาแล้วครับทุกๆคนกลับมาแล้วผมพูดได้เลยว่าเขากลับมาแล้ว เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับว่าเชลซีในปีนี้จะประสบความสำเร็จแค่ไหน แล้วก็ผู้เล่นจะเข้าออกยังไง ผมเชื่อว่าไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ๆ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ก่อนจะจากลากันไป ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ